สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่ค้าจะพามาดูรถที่อู่ของเรานะคะ ตอนนี้ของเรามีพร้อมขายอยู่สามคันนะคะ นี่นะคะคันนี้นะคะคันขาวนะคะ แล้วก็คันดำแล้วก็คันสีเทานะคะ สีบอลเทานะคะอ่าเริ่มจากคันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ คันนี้เป็น โตโยต้า อันติสปี สองพันสาม นะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์เข้าลื่นๆนะคะ เกียร์ไม่มีกระตุกนะคะ นี่นะคะคันนี้ขับดีนะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้แม่ค้าขายในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แถมชุดแต่งให้รอบคันนะคะ เป็นโฉมตัว อี นะคะ คันนี้นะคะ คันนี้ขับดีมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าพาดูภายในนะคะ นี่นะคะ ภายในสวยนะคะ คอนโซลสวยนะคะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ นี่นะคะ ภายในสวยนะคะ ภายในยังสะอาดนะคะ นี่นะคะ สนใจก็ลองมาดูมาชมกันได้นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ นี่นะคะ หน้าหลังนะคะ นี่นะคะ ภายในไม่โทรมนะคะ ภายในยังสวยอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ สนใจก็เข้ามาดูมาชมกันได้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาคันนี้ต่อนะคะ คันนี้ปี สองพันหนึ่ง นะคะ เป็น โตโยต้า อันติส ปี สองพันหนึ่ง นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้คันหน้าหลังเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ บอดี้เดิมๆบางๆนะคะ นี่นะคะ รถทรงสวยนะคะ คันนี้เพิ่งมาวันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แม่ค้าเปิดราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็สามารถซื้อไปใช้ได้เลยนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในสวยนะคะ นี่นะคะ ภายในสวยเลยนะคะ นี่นะคะ คอนโซลนะคะ คอนโซลไม่มีแตกหักนะคะ นี่นะคะ เบาะสวยนะคะ เบาะหนังสวยนะคะ นี่นะคะ เบาะหน้าเบาะหลังนะคะ นี่นะคะ คันนี้สวยนะคะ ได้เดิมนะคะ คันนี้ได้เดิมนะคะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้ขายราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ โตโยต้า อันติส ปี สองพันหนึ่ง นะคะ นี่นะคะ สนใจก็มาดูมาชมกันได้เลยนะคะ สามคันนะคะ มีคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ปี สองพันเก้า นะคะ โตโยต้า อันติส ปี สองพันเก้า นะคะ คันนี้แม่ค้าเทสระยองแพร่มาแล้วนะคะ ไปกับระยองแพร่ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะคะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เป็นอดีตเขียวเหลืองนะคะ คันนี้เป็นอดีตเขียวเหลืองนะคะ ตอนนี้ยกเลิกเขียวเหลืองแล้วนะคะ เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ นี่นะคะแม่ค้าแต่งสเกิร์ตให้รอบคันนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มดำให้แล้วรอบคันนะคะ เทสให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ไม่มีปัญหาความร้อนเลยนะคะ ขับไกลได้สบายเลยนะคะ คันนี้แม่ค้าเปิดราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในกว้างนะคะ ขับสบายนะคะ นี่นะคะ สนใจคันไหนก็เข้ามาดูมาชมมาทดลองขับดูก่อนนะคะ นี่นะคะ รถสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ภายในนะคะ ภายในสวยเลยนะคะ นี่นะคะ หารถใช้อยู่นะคะ มาทดลองขับดูก่อนนะคะ ถูกใจค่อยซื้อนะคะ นี่นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะคะ ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะคะ กระจกขึ้นลงครบสี่บานนะคะ นี่นะคะ สนใจคันไหนก็แวะมาดูมาชมกันก่อนนะคะ มาทดลองขับดูก่อนนะคะ สองคันนี้เป็นรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันดำเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่วนคันสีเทาเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่นะคะ ชอบคันไหนก็ลองมาขับดูก่อนนะคะ ถูกใจค่อยซื้อนะคะ นี่นะคะ ที่อู่พิมลวัดไร่นะคะ อู่พิมลวัดไร่อยู่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ อยู่ใกล้วัดหลวงปู่ทิมนะคะ มาไม่ถูกก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ศูนย์หกสอง สามแปดสามเก้า ศูนย์สองแปด นะคะ หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มาทดลองขับได้เลยนะคะ โอเคจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ